นาฬิกาโมวาโด เครื่อง 260M ครับ เครื่อง 260M การถอด เม็ดมะยม ต้องไขน็อตตัวนี้อีกเช่นเคยครับ หมุนออกครับ3รอบครับ หมุนออก3รอบแล้วดึงเม็ดมะยมครับ แล้วนำเครื่องออกมา ทำการถอดราง ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่เราจะถอดตัวจักร ปล่อยลานซะก่อนครับ ลองหมุนลานดูครับว่าตัวไหนกลับไปล็อกลาน แล้วจับเอาไว้ครับอย่าให้กลับไปล็อกลานครับ แล้วค่อยๆปล่อยลานออกครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ อย่าปล่อยทีเดียวปึ๊ด ปล่อยทีเดียวปึ๊ด ตัวจักรอาจเสียหายได้ครับ ค่อยๆปล่อยแล้วคลายให้หมดครับ แล้วนำ ตัวจักรออกมาได้เลยครับ นำแผ่นทับ ตัวจักรออกก่อนครับไขน็อตออกซะก่อนครับ เมื่อไขน็อตออกทุกตัวแล้วยกแผ่นทับตัวจักรออกมาครับ ค่อยๆยกแผ่นทับตัวจักรออกมา และจักรออกครับ จักรออกแล้ว แผ่นทับกระปุกลานครับ ไขน็อตบนจานกระปุกออกมาก่อนครับ แล้วทำการแซะ ให้แผ่นหลุดออกมาครับ ขั้นตอนนี้ ให้ถ่ายรูปไว้ก่อนครับ เพื่อความชัวร์ว่าเรา ประกอบไม่ถูกเราจะได้ นำภาพมาดูกันครับ นำตัวจักรทุกตัวนะครับ มาปัดล้างทำความสะอาดครับ ปัดไปแล้วหมุนไปรอบๆครับ ด้านนี้เสร็จแล้วก็กลับด้านครับ เมื่อปัดล้าง ตัวจักรและแท่นเครื่องทุกตัวเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องหยอดน้ำมันด้วยนะครับ หยอดน้ำมันตรงรูนี้นะครับสีแดงๆนี่นะครับ รูทับทิมสีแดงๆทุกรูครับ3รูก็หยอด3รูมีกี่รูหยอดให้หมดครับ ครับ แล้วเราก็จะมาดูการประกอบ เครื่อง ต่อไปครับ เมื่อทำความสะอาด และหยอดน้ำมันตามรูตัวจักร ทุกตัวเรียบร้อยแล้ว รูทับทิมสีแดงๆนะครับหยอดทุกรูครับ ทั้งล่างทั้งบนครับ แล้วนำตัวจักรลงมาประกอบครับ อันดับแรกครับวางกระปุกลานลงไปก่อนครับ อันดับที่สอง นำจักรตัวใหญ่นะครับคือจักรตัวใหญ่ จะเป็นจักรตัวที่สองครับจักรตัวใหญ่ และจักรตัวที่สามนะครับ จักรตัวใหญ่ครับเอาด้านยาวลงครับ จากตัวใหญ่เอาด้านยาวลง จากตัวที่สองเอาด้านสั้นลงนะครับ ด้านที่สั้นกว่านะครับ จากตัวที่สามมันด้านสั้นลง แล้วเอาตามด้วย จักรเหล็กครับจักรเหล็กเอาด้านยาวลงครับ โมวาโดรุ่นนี้ จะแปลกกว่าคนอื่น คนอื่นเอาด้านสั้นลง แต่โมวาโดรุ่นนี้เอาด้านยาวลงครับ ลงเสียบให้ลงรูนะครับ เสียบให้ลงรูเอาด้านยาวลงจะ เสียบยากสักนิด แก้ไขหน่อยครับ จากเหล็กครับเอาด้านสั้นลงนะครับ ด้านยาวลงไม่ได้ครับ เอาด้านสั้นลง สอดเข้าไปใต้ตัวจักรที่สองครับ สอดเข้าไปใต้ครับ แล้วนำแผ่นบังคับตัวจักร มาติดตั้งไว้ก่อนครับ มาทับตัวจักรไป เพื่อไม่ให้ตัวจักรหลุดครับ วางทับตัวจักรลงไปก่อนครับ แล้วจัดตัวจักรนะครับ ค่อยๆขยับตัวจักรให้ลงรูทุก ทั้งล่างและบนนะครับ มือซ้ายนิ้วชี้ซ้ายนะครับกดแผ่นทับตัวจักรไว้เบาๆครับ แล้วจัดตัวจักรให้ตรงครับ จัดค่อยๆจัดทีละตัวครับ บางตัวอาจจะลงไปแล้ว เราก็ไม่ต้องจัดครับ บางตัวเราจัดวางดีๆเราวางแผ่นทับตัวจักรไปมันก็จะลงร่องของเขาเลยครับ อันนี้ก็ยัง ลงไม่หมดครับ เราจะสังเกตดูว่าเมื่อเราจัดตัวจักร แต่ละตัวเข้าตำแหน่งนะครับ มันจะค่อยๆกึก พอลงรูล่างอยู่แล้วด้านบนนี่เราค่อยๆเขี่ยให้มันตรง มันจะค่อยๆถ้ามันเข้าช่องนะครับมันจะกึกเข้าไปเลยครับ เมื่อลงร่องเข้าตำแหน่งเรียบร้อย ก็วางแผ่นทับ วางแผ่นทับ กระปุกลานลงไปครับ สอดให้อยู่ใต้จากรูที่2ครับ สอดลงด้านล่างครับ วางแผ่นทับกระปุกลานลงไปแล้ว ก็นำแผ่น ตัวจักรวินาทีครับสวมลงเข้าไปตรงกลางเลยครับเอาด้านยาวลงครับ แล้ววางบังคับ ตัวจักรวินาทีด้วย แผ่นบังคับตัวจักรวินาทีครับ แล้วขันน็อต แล้วนำแผ่น กัน จากวินาทีตก มารองรับไว้อีกตัวครับแผ่นสปริงครับ สปริงกันตกจากวินาทีครับ วางลงไปเสร็จแล้วก็วาง จานบนกระปุกครับเข้าไปอีกครับ จานบนกระปุกลาน เมื่อวางตัวจักรทุกตัว ครบแล้ว ใส่ตัวจักร วางแผ่น บนกระปุกลานลงไปแล้วลองไขลาน ดูนะครับว่าตัวจักรจะหมุนหมดทุกตัวไหมครับนะครับ ตัวจักรทุกตัวจะต้องหมุนคล่องแคล่วนะครับ ห้ามติดห้ามหนืดตัวไหนครับ ถ้าติดตัวไหนตัวไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนครับ หมุนดู 2-3 รอบนะครับเมื่อตัวจักรหมุนเรียบร้อยดีแล้ว ก็ใส่จักรคอม้าใส่คอม้าเข้าไปเลยครับ ตัวจักรคอม้านะครับ เอาทางด้าน สั้นกว่านะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้ต้องเอาด้านทางยาวกว่านะครับลง เอาอันที่แกนยาวกว่าลง วางให้ลงรูทับทิมสีแดงๆนะครับ ค่อยๆกะให้ถูกว่าลงรูทับทิมสีแดงเรียบร้อย ก็วางด้วยแผ่นทับกระปุกแผ่นทับ คอม้าครับ แผ่นบังคับคอม้าวางและ จัดให้คอม้า ลงตำแหน่งให้เข้าที่ให้เข้าตำแหน่งครับ เมื่อวางจากคอม้าแล้วจัดลงตำแหน่งเรียบร้อยดีแล้ว ลองไขลานดูสัก3 รอบนะครับ แล้วลองเขี่ยคอม้าดูนะครับ ครับเขี่ยเบาๆนะครับเขาจะดีดไปเองนะครับ ต้องให้เขาดีดเองนะครับ นี่ครับถ้าดีดเองอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้ครับ เมื่อใช้ได้เรียบร้อยแล้วตรงคอม้าตรงนี้นะครับ จะมีง่ามนะครับเนี่ยง่ามคอม้า ง่ามตัวนี้นะครับจะต้องเอาทับทิม มันจานจักกอกตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านตรงนี้ครับด้านทางหัวทางซ้ายมือนี่นะครับ เมื่อเราคว่ำลงไปจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ เมื่ออยู่ด้านหน้าเราก็กะเอานะครับ สอดให้ลง ง่ามทับทิมเลยครับ ต้องกะเอานะครับจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าทับทิมอยู่ตรงไหน ง่ามคอม้าอยู่ตรงไหน ใช้กะเอาล้วนๆเลยนะครับ แล้ววาง จักกอกให้ลงรูนะครับลงรู เมื่อลงเข้าง่าม หรือเรียกว่าลงตำแหน่งเรียบร้อย จักรกรอบจะทำงานได้แบบนี้ครับจะเหวี่ยงไปมาได้เลยครับ ถ้าไม่เข้าง่ามไม่ลงตำแหน่งเดิม จะเหวี่ยงแบบนี้ไม่ได้นะครับ และขันน็อตไว้1ตัวครับ และน็อตทุกตัวนะครับที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับ ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ เพื่อป้องกันการ อะไรเกินครับ ใส่น็อตให้ครบทุกตัวครับ ก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยครับ แล้วนำไป ประกอบตัวเรือนได้เลยครับ